ก่อนหน้านี้นะคะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะว่าอาชีพแดนเซอร์ก็เป็นอาชีพแรก ๆ ที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะแบบว่า ก็ไม่มีงานเลยไม่มีไม่ให้มีการจัดอีเวนต์ไม่ให้มีการจัดคอนเสิร์ตอย่างพวกเราอย่างเงี้ยก็เป็นแดนเซอร์ให้ศิลปินด้วยค่ะแล้วก็ ในเมื่อศิลปินไม่มีงานแดนเซอร์ตัวเล็กๆอย่างเราก็ไม่มีงานไปด้วยเหมือนกันนะคะ ตลอดระยะเวลาประมาณเกือบสองปีอะค่ะ
บอกเลยค่ะว่าเป็นแค่แดนเซอร์หญิงตัวเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่าศิลปินงานโหดพวกเธอก็งานหายค่ะ ถูกเบรกหยุดจัดคอนเสิร์ตมาเกือบสองปี เรียกกันว่าโดนจุกๆเลยนะคะ การมาคืนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนหลังประกาศคลายล็อกก็เลยมีความหมายมากเลยค่ะ รอบนี้มาเจอเวที outdoor ด้วยเพื่อความปลอดภัย ทั้งร้อนทั้งเหนื่อยใส่หน้ากากอนามัยเต้น แถมยังต้องควักทุน เพิ่มจัดหาแมสเข้าชุดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะ บอกว่าอะไรอาชีพพวกหนูต้องมอบความสุขทางสายตาให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สวยนะแมสนะ
สวยนะคะ มีโอกาสได้เจอครบๆค่ะ ทั้งนักดนตรีครูเพลงแล้วก็ศิลปิน ก็เลยถามถึงความเป็นไปได้ของงานที่จะกลับมา หลายคนไม่น่าเชื่อ พูดตรงกันเลยค่ะ บอกว่ายาก โดยเฉพาะศิลปินกลางคืนที่จำกัดคนเล่นในร้าน อย่างครูสมชายเจ้าของวง เอส ซี Band แล้วก็ยังเปิดห้องอัดเสียงด้วย ครูบอกว่าพอมีข่าวดีนะ คนลูกทุ่งเริ่มหาทางอัดเสียง เตรียมปล่อยผลงานใหม่แล้ว ส่วนท่านนี้ค่ะ ครูวสุห้าวหาญนะคะ แต่งเพลงดังไว้เยอะเลยทั้ง นึกว่าสงสารของคุณอ้อยกระท้อน ฝากแฟนผมด้วยคุณเดวิด ดูทัวร์ดูทัวร์ของพี่ไม้พี่ลมพร แล้วก็ยังมีเพลงดังจากปลายปากกาอีกเพียบนะคะ ครูบอกว่าความหวังเหมือนจะกลับมาแล้ว ขออย่าให้มีอะไรมาเบรกอีกเลยค่ะ
แต่ว่าในเวทีแบบนี้ ในรอบน่าจะหลายปีนะครับ ตั้งแต่เริ่มโควิดมายังไม่ได้ขึ้นเวทีแบบนี้เลย มาน่าจะมาสารพันลั่นทุ่งนี่เป็นเวทีแรก ความปลอดภัยก็คงเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ย ศิลปินนักร้องต่างๆ คนทำงานเพลงต่างๆได้ ได้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ในในสิ่งที่เป็น รายได้อัน รายได้จากวิชาชีพตัวเองเนี่ยได้เหมือนเดิมก็คงจะจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ คิดว่าชีวิตของทุกคนคงจะดีขึ้นกว่านี้
เปิดให้เล่นได้แต่ไม่ให้ขายเครื่องดื่มเงี้ยมันก็คงเป็นไปได้ยากอ่ะ เพราะทางร้านก็คงจะเปิดลำบากถ้าเกิดไม่มีการขายพวกเครื่องดื่มพวกอะไรต่างๆนะ ถ้าเกิดได้ก็คือร้านเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านเปิดร้านอาหารเปิดแล้วก็มีเพลงฟังแล้วก็นั่งทานอาหารเงี้ยอาจจะได้ครับนักร้องเริ่ม สั่งทำเพลงเริ่มดีใจกันแล้ว <laughs> ตอนนี้คิดว่าคงจะดีฮะเพราะว่าต่อไปน่าจะดีขึ้น คงไม่มี อะไรมากีดขวางคนลูกทุ่ง
เพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งอ่ะ ผมว่าในปีหรือว่าปีไปเรื่อยๆผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ผมก็อยากให้กลับมาเร็วๆเพราะว่าแฟนคลับก็อยากจะฟังเพลงลูกทุ่งอยากจะฟังเพลงเอ่อเต็มที่แล้วนะฮะผมก็เลยอยากจะให้เปิดประเทศเร็วๆครับผม
การปรับตัวไปด้วยแล้วก็ให้มีผลงานออกมามีคุณภาพโดนใจแฟนๆยากนะคะ ทีมงานเบื้องหลังของรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนต้องยอมทุ่มเทมากขึ้น เพราะยกเครื่องคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ปรับรูปแบบเลยให้เข้าสถานการณ์ ถ้าดูกันใกล้ๆอย่างตรงเวทีนะคะ เราทำแยกส่วนเลยเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเว้นจากกันเลยนะคะ แดนเซอร์อยู่เวทีหนึ่งศิลปินเวทีหนึ่งแล้วก็ครูนักดนตรีเวทีหนึ่งเป็นการเว้นระยะนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าแดนเซอร์และศิลปินน่ะมีความกังวลนะก็ยังภูมิใจที่ศิลปินรุ่นเก่าเนี่ยจะได้คืนเวที ส่วนนักฟังก็สมใจสักทีหลังรอคอยกันมานานเหลือเกินนะคะ ไปฟังทีมงานเบื้องหลังหน่อยว่าตอนนี้ต้องสู้กันยังไงบ้างค่ะ ให้มีผลงานออกมาค่ะ
เปลี่ยนพื้นที่เวทีให้เป็นกลางแจ้งมากขึ้น แล้วก็มีการเว้นระยะดีไซน์แบบให้โปร่ง เพื่อให้มีอากาศถ่ายเท แล้วก็การทำงานให้ทุกคนปลอดภัย ตั้งแต่ระยะของนักดนตรี นักร้อง แล้วก็แดนเซอร์ แล้วก็มาตรการทุกอย่างเราทำตามกสทช.เพื่อจะได้ให้มีรายการที่เป็นรายการสดอยู่ตลอดและช่วงเวลาที่สถานการณ์โควิด ตั้งแต่คนที่เข้ามาร่วมงานกับเราทุกคนต้องฉีดโควิด วัคซีนโควิดก่อน แล้วก็จะต้องมีการตรวจสวอปทุก เจ็ด วัน หรือบางท่านเนี่ยก็จะต้องตรวจก่อนที่จะเข้ามาทำงานในกองของเรา อันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่เราจะทำอย่างซีเรียสในทุกๆคนของเราที่ทำงาน
มันก็ท้าทายครับค่อนข้างท้าทายแต่ว่าผมเชื่อว่ามันความแปลกใหม่ เรามาเล่นกลางแจ้ง ผมเชื่อว่า ดนตรีกลางแจ้งในยุคนี้สมัยนี้หายไปนานมาก ก็คือก็ก็ก็เคยฝันว่าครั้งหนึ่งเราอาจจะกลับมามีรายการโลกดนตรีอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า เป็นเวทีโอเพนสำหรับลูกทุ่งก็ได้หรือใครก็ได้ ที่มันจะเกิดขึ้นที่นี่ ผมอยากให้รายการนี้หรือสถานที่แห่งนี้เป็นภาพจำเวทีจำของคนที่แบบอยากจะฟังเพลง หรือศิลปินว่าถ้าพูดถึงดนตรีสดต้องสารพันลั่นทุ่งและ ThaiPBS
หลายคนบ่นว่าต้องเคาะสนิมกันสักหน่อยค่ะ นักร้องนี่บางคนถึงขั้นท่องเนื้อกันไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้ร้องกันนานจัดค่ะ บอกว่าขอพี่ฟื้นหน่อยนะคะ ส่วนนักดนตรีรุ่นใหญ่ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดี standby เอาไว้เผื่องานเข้าก็ต้องพร้อมนะคะ แต่ที่เจอปัญหาคล้ายๆกันก็คือแดนเซอร์และวงดนตรีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ เพราะหลายงานเขา request มาไงบอกว่าขอคนแค่นี้ได้ไหม สมมุติในทีมเรามีสิบเขาขอห้า
อืม
ทำไงล่ะ ก็ต้องสลับกันไปรับงานเพื่อหารายได้ประคองตัวกันไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอเคสนี้เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ